สวัสดีครับ ผม แซมเบอร์7ครับผม เพลงเปิดตัวนะหลังจากที่ครับผมแบบตึ้งตึ้งตึ้งกำลังดนตรีมา
Keep that away from me. I put the Heisman up the bad energy. No empathy.
ตึงตึงตึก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  ปะปะหลอกหลอกหลอก นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ย น้องสาวผมนะมันทำร้ายผม ตอนนั้นผมทำอะไรอยู่วะ อ่านหนังสืออยู่แล้วไม่ได้กินข้าวเที่ยง วันไหนวันนั้นเป็นวันอะไรวะวันแม่วันนั้นมันหยุดผมก็อยู่หอใช่ไหมอยู่หอคนเดียว ก็อยู่หอแล้วก็อ่านหนังสือไปยังไม่กินข้าวไงแล้วน้องก็โทรมาตอนประมาณเที่ยงมั้งมันมาโชว์บราวนี่นมอะไรสักอย่างไม่รู้อะ
พี่แซมอยากกินอ้าปากพี่แซม อ้ามอ้าม อ้าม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 
นั่นแหละก็คือมันทำให้ผมหิวเว้ย ในคลิปแบบผมก็ทำเป็นแบบเอ้ยโอ้โหอย่างนี้นี่เองเอ้ยโดนแกล้งเอาอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลยเฮ้ยไป เขินเลยกูอ่ะคือเรื่องของเรื่องตอนนั้นน่ะมันหิวมันก็เลยส่งผลให้เกิดวันนี้ขึ้นครับวันแห่งการแก้แค้นยึดช่องน้องอีกรอบหนึ่งผมเลยมาทำบราวนี่ผมอ่ะอ้าวลืมทุย หมายถึงจะมาทำบราวนี่แก้แค้นมันเพราะว่าแค่บราวนี่นั้นน่ะมันสู้อะไรกับบราวนี่เชฟกระทะเหล็กอย่างผมไม่ได้คือเดี๋ยวผมจะทำให้กินน่ะโอเคปะได้แค่ไหนเชียว Memorize ทุย Memorize Memorize Brownie เหรอจะสู้กับบราวนี่ วิกกี้ของแซมมี่ทุยอ่ะ มา
I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the line.
อย่างแรกเท้าความก่อนนะผมมีขวดเถื่อนเป็นไอดอลรู้จักไหม ขวดเถื่อนอะตึ้ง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 นั่นแหละนั่นคือเอาถ้วยมาเนี่ยแป้ง อันเนี้ย ก็เนี่ยอย่างเงี้ยกระท้อนเนี่ยเห็นไหมกระท้อนอย่างเงี้ยให้มันลงไปเรื่อยเข้าใจไหม <laughs> ทุยไอ้บ้า ใส่อย่างงี้ <laughs> แล้วก็กระท้อน ไปเรื่อยๆจนเสร็จทำไมต้องทำอย่างงี้ไม่รู้เหมือนกันทำไปเถอะ <coughs> กระท้อนต่ำๆนะ แล้วก็เนี่ยโกโก้ใช้นิดเดียวพอเพราะว่าโกโก้เราเป็นโกโก้อย่างดีรู้ได้ไงว่าดีรู้จากราคาอันนี้โกโก้อะไรไม่รู้ อุ้ยไม่เป็นอย่างงี้วะ
ร่อนด้วยนะร่อน
เนี่ยใช้แค่นี้พอ โหยลำบากชิบหายอันนี้ งงว่าดิทำอะไรงงเหมือนกัน ผมชอบกินโกโก้นะโอเคไหมก็คือแอบทำหกได้อย่างเงี้ยทำได้ ชอบกินโกโก้ ใส่นี้ นี่อันนี้ช่วยบี้ได้ อย่างเงี้ยหกหมดแล้วแม่ง นี่1 teaspoon เนี่ยเกลือครับใส่เกลือลงไปด้วยเพื่อให้มันแบบมันต้องใส่อะเพราะว่าถ้ามันแบบหวานอย่างเดียวมันก็จะหวานไง เค็มอันนี้ผงฟูใส่เพื่อให้มันฟูถ้าไม่ใส่แล้วมันจะไม่ฟู อันนี้ก็ร่อนลงไปเนี่ย ตุ้ย น่ะงงอะดิทำไมหายหมด มันกองหมดแล้ว นี่คือส่วนผสมอันแรกนะฮะอันนี้คือจบแล้วอันนี้ส่วนผสมแห้งเรามาดูที่ส่วนผสมเปียกใส่อย่างแรกไข่เนี่ยปกติมันใส่2ฟองนะใหญ่ๆแต่อันเนี้ยมันลูกฟองเล็กเลยใส่3แล้วเวลาตอกไข่เนี่ยอย่าเพิ่งตอกเข้าไปในภาชนะหลัก เราต้องตอกอันนี้ก่อนเพราะว่าถ้าไข่เน่าอ่ะ มันจะได้ไม่เสียหายเยอะ นะไข่ไม่แตก เชฟแซมมารู้จักหรือเปล่าอ๋อโถ เนี่ย มือเดียวอะครับก็มือเดียวอะ ไม่เคยตอก2มือหรอกครับ เนี่ยครับผม ดูไว้นะเชฟแซมอันคือน้ำมันรำข้าวนะครับอย่าเอาน้ำมันพืชมาทำเพราะว่าถ้าเอาน้ำมันพืชมามันจะกลายเป็นผัดกะเพราแฮ่ ไปเลยครับ แต่นี่นะใช้อันนี้1ถ้วย เนี่ยได้แล้ว คนทำไมเขายังไม่ใส่ไข่ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป วิธีการทำนี้ให้ถูกนะก็คือตำลงไปอย่างนี้ เคยกินไหมส้มตำอ่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ว้าว อะไร ใส่อันนี้ไปแล้วเราก็คนนะคนให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันคราวนี้มันจะเป็นเนื้อบราวนี่แบบเปียกแล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ชวงน่ากินนะดิเขาบอกอันนี้ก็คือกินได้แล้วนะเดี๋ยวกินให้ดู
ไอ้แซมไข่ดิบไอ้
อร่อยจัดเลยบอกว่า เราจะทำการใส่ภาชนะ
รถออกไปแล้ว
ออกมาแล้วมาสตกใจเลย ให้หลอกเล่นนะบอกพิมพ์นี้ทาน้ำมันแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์แม่พิมพ์นะไม่ใช่ลูกพิมพ์ กูเล่นอะไรของกูเนี่ยกระเทาะ แดกแน่ แกะให้มันเท่ากัน ตอนนี้เราก็จะเอาไปอบแต่เราวอร์มเตาไว้แล้วความรู้สึกผมแล้วมันต้องนุ่มนวลเราก็ จึ๊ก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  อันนี้เล่นแหละบอกเลยไม่เกี่ยวกัน เนี่ยอันเนี้ยเราก็จะเอาเข้าเตาเตาเนี่ยก่อนจะใช้เนี่ยมันต้องวอร์มเตาซึ่งผมวอร์มไปแล้ว5 นาที แล้วแตน โคตรน่ากินดูดิดูเสียงฟังเสียง โอ้โหดู เสียงมันเป็นเสียงช้อนนะอ่ะต่อไปเราก็แค่ต้องตัดบราวนี่เนี่ยเข้าไปในช็อตแก้วนะครับเพราะเราจะทำบราวนี่ช็อตร้อนชิบหายเลย
อันนี้ครับ
เท่าไหร่เชียวแค่บราวนี่มูสจะซื้อเขากินทำเองเนี่ยระดับเทพทำเหลือกินเองอีกโอ้โหอร่อยชิบหายเลย โคตรเฟี้ยว Memorize มันมีอะไรมาเพิ่มนะวิปครีมนี่เองโอ้ยซึ่งเรามีแล้ว วิธีการเขย่าเคยดูบาร์เทนเดอร์ไหม มืออาชีพ ปัจจะ อ้าวหลอกหลอกหลอกตัด แล้วก็ใส่ลงไป
อ๋อ เหมือนในนั้นเลยนะ
ชิมหน่อยได้ไหมเนี่ย แปลเสร็จแล้วครับมันยากตรงไหนเนี่ย Memorize Brownie Shot นะครับตริงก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 ุ้งกลปั๊บปั๊บ เวอร์ชันเชฟแซม มุยเรียบร้อยนะครับสรุปแล้ว การทำอาหารของเราก็จะสิ้นสุดต่อมาก็ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือการกินนั่นเองมาชิมกันมันจะอร่อยเหมือนกันไหมซึ่งผมจะรู้ได้ไงผมไม่เคยกินนั้นแต่คืออันเนี้ยคือแบบต่อให้มันไม่อร่อยผมก็จะพูดว่าอร่อยอะฮะซึ่งมันอร่อยอะครับอร่อยจริงรสชาติเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนบราวนี่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย สรุปแล้วครับ Memorize Brownie Shot นะครับเราสามารถทำกันเองที่บ้านได้ จบแล้วแค่นี้เหรออร่อยชิบหายอร่อยแบบว่าโคตรละอร่อยคืออร่อยจนแบบว่าเออนั่นแหละอร่อยอะให้รู้ไว้ว่าไงจ๊ะ
อ้าวพี่แซม
อะไรอะ
ก็ซื้อมาฝากไงแต่พี่แซมมีแล้วก็ไม่เอาเนอะจะ
เฮ้ย
ไปกิน
อันนี้ชีสเค้กอันนี้ไม่ใช่บราวนี่
ไม่เอาซื้ออะไรมาฝาก
อันนี้ชีสเค้กอะไรอะ อะไรเนี่ย มันคืออะไรอะ
มันคือของจริงค่ะ
มันคือของจริงอะไรอะ
คือของจริงแล้วบราวนี่มันจะไม่ใช่แบบนี้มันจะนุ่มๆ
จริงเหรอไม่
กินแล้วไงที่มีแล้วอ่ะ
มีอะไรอันนี้มันชีสเค้ก
อย่าโกหก
ไหนมาดูดิเอ้ยซื้อมาจริงเหรอวะอย่างเฟี้ยวเลยว่ะ
สมน้ำหน้า
นี่แช่กี่วันเนี่ยตั้งแต่วันแม่นะครับ
ไม่ใช่
วันนี้วันที่23
เพิ่งซื้อ
ไม่ใช่เพิ่งซื้อมานะคะเอามาแกล้งโดยเฉพาะเพราะว่าได้ข่าวแอบได้ยินนะคะว่าพี่แซมจะแกล้งก็เลยแกล้งก่อน
อ๋อเพิ่งซื้อมา แอบได้ยิน
สรุปแซมจะกินอันไหน
ก็กินอันเนี้ยครับ
โอเค
ปิดจ้องกันเลยว่ะพี่แบงค์ซื้อมาก็ผมจะได้กินอันนี้ด้วยนะครับก็จะได้เปรียบเทียบกันอร่อยหรือเปล่าแต่ว่า อย่าเปรียบเลยครับคืออันนี้อร่อยกว่าอยู่แล้วแค่จับก็รู้แล้วอ่ะคือแม่งเย็นเว้ยอันนี้โคตรร้อนเลยไปกินไปก็แสบปากนะ
จริงเหรอ
แสบปากชิบหายเลยจะกินโชว์ซอสชิบหายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่ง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 ครับผมเพื่อ
โอเค อ่า
แค่นี้
ให้ เป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
ใช่ บ๊ายบาย
แค่นี้ใช่ไหม
อันยอง
อันยอง
วิ่งเข้ามาอันยองเดี๋ยวนี้
วิ่งเข้ามา
หนึ่ง
อันยอง
อันยอง